สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสองเรื่องที่แล้วเป็นยังไงคะยากไหมไม่ยากใช่ไหม เรื่องต่อมาก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของนักเรียนนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะมันจะสัมพันธ์ต่อเนื่องจาก2หัวข้อที่แล้วนะเมื่อเราพิสูจน์ได้ว่ารูปหลายเหลี่ยมที่คล้ายกัน เป็นยังไงนะรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเป็นยังไงเราจะใช้ประโยชน์ของ2เรื่องนั้นมาคำนวณละนะคะเราจะเริ่มคำนวณกันแล้วนะไม่ต้องพิสูจน์ละ การนำเรื่องความคล้ายไปใช้ในคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะต้องมารู้จักเกี่ยวกับ สมบัติของรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน สมบัติของรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันคือ ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปใดคล้ายกันอัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่อยู่ตรงข้ามกับมุมที่ มีขนาดเท่ากันจะเท่ากัน หรือถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปใดคล้ายกันอัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันก็จะเท่ากันเช่นเดียวกัน นักเรียนดูนะคะ เกิดสามเหลี่ยมสองรูปนี้ A B C เขาบอกว่าคล้ายกับอะไร X Y Z หรือ X Y Z ก็ได้นะแล้วแต่นักเรียนออกนะคะพอดีครูสอนคณิตศาสตร์เนาะไม่ได้สอนภาษาอังกฤษ เพราะนั้นอัตราส่วนความยาวด้านคืออะไร A B สมในกับ x y หรือเท่ากับ x y ก็ได้ B C สมในกับ y Z C A สมในกับ z x มันจะทำได้2แบบนะถ้านักเรียนเอาอัตราส่วนความยาวด้านรูป ใหญ่ขึ้นก็ต้องเอารูปใหญ่ขึ้นหมด นะคะตามด้วยรูปเล็กข้างล่างแต่ถ้านักเรียนทำ เอาเป็น xy ต่อ ab yz ต่อ bc zx ต่อ ca นักเรียนก็ต้องเอาอัตราส่วนความยาวด้านของรูปเล็ก ขึ้นหมด ส่วนข้างล่างต่อท้าย นะ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญเลยนะคะจะเอาอัตราส่วนรูปไหนขึ้นก็ต้องขึ้นทั้ง3คู่ นะเพราะเวลาสามเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะมี3คู่ถูกไหมมี3มุม เพราะนั้นจำให้ดีเลยนะ เมื่อเรารู้สมบัติแล้วนะคะ การที่เรารู้สมบัติว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันแสดงว่ามุม3มุมต้องเท่ากันแล้วเราสามารถ นำมาคิดเกี่ยวกับอัตราส่วนด้านได้เลยนะลูกบางทีไม่ต้องพิสูจน์ใหม่ว่า ต้องมีมุมเท่ากัน3คู่มันจะคล้ายกันคล้ายกันแล้วมาดูด้านอัตราส่วนด้านที่สมในเนี่ยไม่จำเป็น ถ้าคล้ายนักเรียนคิดได้เลยนะคะ ดู ตัวอย่าง เขาบอกว่าจงหาค่าของ x กับ y จากรูปนี้ มีสามเหลี่ยม A B C กับสามเหลี่ยม P Q R ถ้าเรียนมองดีๆนะลูกมองดีๆเลยนะ รูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ย เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอันแรกสามเหลี่ยมมุมฉากนะ เสร็จแล้วมันเป็นสามเหลี่ยมที่มันไม่ได้หันไปในทางเดียวกันถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยนักเรียนต้องสังเกตดีๆนะด้านไหนสมในกับด้านไหน มุมไหนเท่ากับมุมไหนนะ รูปนี้มันวางเอียงอยู่นะเห็นป่ะรูปนี้มันตั้งอยู่ อันดับแรกเพื่อเป็น ความสบายใจนักเรียนอาจจะพิสูจน์ สักหน่อยก็ได้ว่าพิสูจน์ว่าอะไร สามเหลี่ยม ABC กับ PQR จะคล้ายกันไหมอันดับแรกมุม AB A บวก B บวก C เท่ากับ P บวก Q บวก R 180 เพราะเป็นมุมภายในสามเหลี่ยมถูกไหม ฉะนั้น จากรูปดูข้อที่ 1 A เท่ากับ P กำหนดให้ ข้อที่ 2 B เท่ากับ Q ก็กำหนดให้แล้วก็เป็นมุมฉากด้วยเพราะฉะนั้นเหตุผลมุมที่ 3 ที่เหลือก็คือ C เท่ากับ R เพราะอะไร สมบัติของการเท่ากัน 2มุมเท่ากันแล้วมุมที่เหลือย่อมเท่ากันถูกไหม นั้นสรุปได้เลยว่าสามเหลี่ยม ABC คล้ายกับสามเหลี่ยม PQR ใครทำได้แบบนี้เพื่อความสบายใจก็ จริงๆแล้วถ้าเขาให้หาความยาวลูก มันก็จะคล้ายกันอยู่แล้วนักเรียนไม่ต้องพิสูจน์ก็ได้หา สิ่งที่โจทย์ถามได้เลยนะคะ เพราะนั้นโจทย์ให้หาค่า x y x y คือตรงไหน x คือ AC y คือ PQ เพราะฉะนั้น หา x ก่อนนะคะ อัตราส่วน AC ก็ต้องต่อด้านอะไรถ้าดูจากรูป PR เห็นไหม เท่าแล้วก็เวลาคิดน่ะมันมี3คู่สมในใช่ไหมเราเอาเลือกมาแค่2คู่ก็พออีกคู่หนึ่งเอาคู่ที่รู้ความยาวแล้วนะคะก็จะเป็น BC ต่อด้าน QR อยู่ด้านนี้นะนักเรียนดูรูปดีๆนะมันกลับตาลปัตรกันอยู่ เพราะนั้นพอได้แล้วเรามาดู เห็นไหม AC สิ่งที่เราไม่รู้ก็ให้เป็น x ส่วน 10 เท่ากับ9ต่อ6พอคูณไขว้หา x ก็เท่ากับ 15ส่วน y นักเรียนมาดู y ถ้าเราเทียบความยาว y นะคะ ก็จะเป็นด้านนี้ AB ต่อ PQ กับ BC ต่อ QR นะ วิธีการคิดมาดูวิธีการคิด y y 12 ต่อ y เท่ากับ9ต่อ6คูณไขว้หาเป็น y เท่ากับ8เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า x เท่ากับ15ถ้าโจทย์ไม่ให้หน่วยมาเราก็ตอบเป็นหน่วย หรือถ้าโจทย์ให้หน่วยมาเป็นเซนเป็นเมตรเราก็เขียนเพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบแล้วนะคะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องเห็นไหมโจทย์ให้อะไรมาเพื่อความสบายใจถ้าพิสูจน์ให้มันคล้ายพิสูจน์แล้วสามารถคำนวณได้นะแต่ก็ขอย้ำนะว่าบางทีไม่จำเป็นนะคะว่าเราจะต้องพิสูจน์นะคะทีนี้เพิ่มความยากขึ้นมาอีกนิดนึงโจทย์มีว่า จากรูปจงหา x กับ y อีกแล้วนะเป็นรูปที่ซ้อนกันอยู่เมื่อกี้รูปแยกใช่ไหมมันจะมีทั้งซ้อนและแยกนะนักเรียนต้องแยกให้ออกดูให้เป็นนะลูกสามเหลี่ยมรูปใหญ่ SIT ซ้อนอยู่กับสามเหลี่ยม SEC เห็นไหมมีรูปใหญ่กับรูปเล็ก x อยู่ตรงนี้ y อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น จะพิสูจน์ว่ามันคล้ายหรือไม่พิสูจน์ก็ได้ถ้าให้เขาให้หาความยาวแปลว่ามันคล้ายแน่นอนนะคะกูจะข้ามการพิสูจน์ไปเลยนะเรามาดูวิธีการคิดเลยนะคะคิดยังไงอันแรก เมื่อมันคล้ายแล้ว เราดูความยาวเราจะหา x ก่อนละกันนะ x มันจะง่ายกว่านะคะมาดูรูป x x คือตรงนี้เทียบอัตราส่วน IT สมในหรือเท่ากับ EA SI สมในกับ SE เราพยายามหาอัตราส่วนด้านสมในที่มันมีความยาวด้านอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยลูกนักเรียนมาใช้ด้านนี้ไม่ได้เห็นไหมนี่14นี่ y เรายังไม่รู้นะคะเทียบอัตราส่วนยังไง x ต่อ27เท่ากับ10ต่อ15คูณไขว้ 15x เท่ากับ270 x เท่ากับ18อย่าลืมนะคูณไขว้หา คูณไขว้หา นะ พอได้ x เท่ากับ18นะคะ เราก็อาจจะมาใส่ในรูปไว้ก่อนก็ได้ x เท่ากับ18นี้ ต่อไปหา y ทีนี้แหละ y เนี่ย มันก็จะลำบากสักนิดนึงมันก็เริ่มความซับซ้อนสักนิดนึง st ส่วน sa SI ส่วน SE หรือถ้านักเรียนไม่ใช้ด้านนี้นักเรียนรู้ x แล้วนี่นักเรียนอาจจะเป็น IT กับ EA ก็ได้ นะ มาดูวิธีการคิด14ต่อ14บวก y เท่ากับ10ต่อ15คูณไขว้14คูณ15เท่ากับ140บวก 10y ย้าย140ไป ลบได้70เพราะฉะนั้น y จะได้7หน่วย ห่วงตรง y นะลูกดูดีๆ y เนี่ยถ้านักเรียนใช้ TA อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ความยาวด้านสามเหลี่ยมนะนักเรียนต้องใช้ SA หรือ ST นะเวลาคิดอะนะคะถ้าเมื่อกี้นักเรียนใช้ SE ก็ต้องเอา10บวก5ไป15นะอยู่ดีนักเรียนใช้ IE ก็ไม่ได้ IE ไม่ใช่ความยาวของสามเหลี่ยมเพราะนั้นต้อง ระวังให้ดีนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถเนอะ การพิสูจน์ครูข้ามไปนะแล้วก็มาสรุปตรงนี้ นะคะ ทีนี้ เมื่อกี้ครูอธิบายฟังแล้ว ถ้าเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำ ลองดูซิ รูปนี้ ดูรูปนี้นะ เขาบอกว่าอะไร กำหนดให้ AB ขนานกับ OP AB นะสัญลักษณ์ขนานกับ OP MCB M ครูเขียนบอกแล้วว่า M เนี่ยแทนความยาวได้15 AC 12 CP 8แล้วในรูปเขาก็ใส่มาให้แล้วถ้าเขาไม่ใส่มาให้นักเรียนก็ใส่เขียนลงไปเองเลยให้หาความยาวของ CQ CQ ตรงไหนตรงนี้ CQ นี่นะ CQ วิธีการ เรียนดู จากสามเหลี่ยม ABC คล้ายกับ PQC และเรารู้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราให้เป็น CQ ต่อ BC CQ สิ่งที่ไม่รู้เอาไว้ข้างบนเลยต่อ BC CP ต่อ AC แล้วก็คูณไขว้ แทนด้วย x ต่อ 15 เท่ากับ8ต่อ 12 ได้ออกมาเป็น8คูณ15 หารด้วย 12 x เป็น 10เพราะนั้นได้แล้วว่า CQ ยาว 10 หน่วย ซึ่งถ้าไม่มีหน่วยบอกแล้วให้ตอบเป็นหน่วย ลองดูรูปนี้รูปต่อไป รูปนี้นะคะ อันนี้ สามเหลี่ยม L K J กับ N P M นะคะแยกกันแต่รูปกับตาลปัตรกันอยู่นะดูดีนะ ให้หาความยาว JK M แทนความยาวนะ เราจะทำยังไง สิ่งที่ต้องพิสูจน์ก็คือ เขาบอกแล้วว่ามันคล้ายเพราะนั้นสิ่งที่ไม่รู้ JK ใช่ไหมส่วน MN JK อยู่ตรงนี้MN อยู่ฝั่งนี้ MN ต่อด้านไหนก็ได้ที่หนูรู้ความยาวและอาจสมมติครูใช้ JL ส่วน MP ใช่ไหมคูณไขว้ สิ่งไม่รู้เป็น x ต่อ 24 เท่ากับ 25 ต่อ 40 คูณไขว้หานะคะ4คูณ25ส่วน40 ตอบ 15 หน่วย เห็นไหม เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะลูก การหาความยาวไม่ยาก สามเหลี่ยมมันคล้ายกันอยู่แล้ว เทียบมันมี3คู่นักเรียนก็ใช้แค่2คู่ที่เรียนคิดว่าคิดง่ายนะคะ เพื่อทดสอบว่านักเรียนเข้าใจจริงไหมนะนักเรียน ให้ไปทำแบบฝึกหัดทบทวนในหนังสือแบบฝึกหัด เล่มเดิมเลยนะคะแต่ทำหน้า นี้นะ ทำแบบฝึกหัดหน้า77ถึง80นะคะ งานมีทยอยมาเรื่อยๆนะนักเรียนทยอยทำนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูตรวจสอบกันตอนเปิดเรียนมาเจอกันนะอย่าลืมทำนะ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ